ฮะ เอ้าเราไม่มีเงิน แล้วทำไมมายืมฉันน่ะ แล้วทำไมนายไม่ยืมพ่อนายหรือญาติพี่น้องนายอะไรก็ได้อ่ะ
ปูนี่เธอจะโอนจริงเหรอ
โอ้ยพิมพ์บาสอะเขาไม่โกงหรอก เนี่ย ถ้าเกิดเขาโกงจริงนะ เดี๋ยวฉันน่ะพาเธอไปบุกบ้านเขาเลย ก็เมื่ออาทิตย์ก่อนนะที่บาสยืมเงินไป
ยังไม่คืนใช่ไหมยังไม่คืนใช่ไหม
เฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยเกือบตายแป๊บนึง ครับอยู่ทำอะไรเนี่ยอยู่เข้าไปแจกอีกแล้วเนี่ยเฮ้ย โอ้ยครับเลิกโยนเกมดิ โอ้ยโอ้ยเพื่อนร่วมทีมก็ทำอะไรเนี่ย โอ้โอ้ แพ้เลยเนี่ย โอ้ อะไรเนี่ย เออ เออครับโทรมา เออฮัลโหลครับมีอะไร ฮะ มี item ใหม่เหรอเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปดูอ่ะครับเติม ครับครับเติมแล้วเหรอ อ๋อโอเคโอเค โอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปดู item อะไรใหม่เนี่ย โอ้ หุยเท่มากเลยอ่ะ หุยดีมากด้วยหุยต้องจัดแล้วราคาเท่าไหร่เนี่ย โห หมื่นบาทเลยเหรอไม่สนซื้อเลยซื้อเลย เงินในบัญชีโอนเงิน ไม่พอ โอ้ย เงินในบัญชีมีแค่พันบาทเองอ่ะโอ้ยแต่อยากได้อยากได้อ่ะ ทำไงดีอ่ะอืม
A few moments later.
โหพิมพ์เป็ดเธอนี่มัน
มันน่ารักมากเลยใช่ไหม
ไม่ใช่ มันใหญ่เกินไป
เฮ้ยปูทำไมว่าน้องแบบนี้ล่ะมันน่ารักจะตาย
โอ้โห แล้วนี่ก็อีกตัวเนี่ย ฉันนั่งมันจะไม่เห็นหน้าเธออยู่แล้วตัวใหญ่มากเลยตัวอะไรเนี่ยไดโนเสาร์เหรอ
อืม เฮ้ยน้องคือกอซิลล่าไม่ใช่ไดโนเสาร์อื
จริง โอ้ยตัวใหญ่มากเลยเธอกอดหมดเหรอ
ม หมดนี่ไง นี
โอ้โห
่
เฮ้ย พิมพ์แป๊บนึงนะ
หืมอะไรเหรอ
มีคนโทรมา
<coughs> โอ้ยฉันไม่เห็นหน้าเธอเอาไปก่อน
แต่มันเป็นเบอร์แปลกอะ
เบอร์แปลกเบอร์แปลกแบบเนี้ยมิจฉาชีพชัวร์ๆระวังนะเดี๋ยวนี้คนสมัยนี้มันไว้ใจไม่ได้
พิมพ์แล้วถ้าเกิดว่ามันเป็นเบอร์โรงพยาบาลหรือเบอร์อะไรที่มันสำคัญสำคัญน่ะ
หืม โอ้ยไม่มีหรอกนี่เอามา กดวางสายทิ้งไปเลย
เอ้า
ปูมิจฉาชีพแบบเนี้ยฉันเจอมาเยอะแล้วปูนี่เดี๋ยวเขาก็จะบอกว่าคุณมีพัสดุตกค้างมันก็มีตั้งหลายเคสหรือว่าเขาอาจจะมาหลอกเอาตรงแบบเอ้ยเอาตังเอาเงินอย่างเงี้ยแบบว่าอุ้ยเกิดแบบว่าช่วยด้วยช่วยด้วยแบบประสบอุบัติเหตุต้องรีบใช้เงินด่วนแล้วเดี๋ยวจะคืนหรือว่าอาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้ที่แบบว่ามีคนเอาชื่ออยู่ไปทำเรื่องผิดกฎหมายอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีตั้งหลายเคสอะปูอย่าไปหลงเชื่อมิจฉาชีพดิ
เออเดี๋ยวนะพิมพ์ เขาโทรมาอีกแล้วอะเบอร์เดิมเลย
วางสายไปเลยวางสายไปเลย
แป๊บนึงฉันขอคุยกัน
สวัสดีปูจ๋า
ฮัลโหลนี่ใครอะ
เออเราบาสเอง
ฮะ บ้านไหนอะ
เอ้าปูก็บาสที่เรียนพิเศษด้วยกันไง
ฮะเดี๋ยวนะ อ้าวแล้วปกติอะฉันเมมเบอร์นายไม่ใช่หรอทำไมมันไม่ขึ้นชื่อนายอะ
อ๋อ ก็จะโทรมาบอกไงว่าเราเปลี่ยนเบอร์อะ
อ๋อเหรอเออเอองั้นเดี๋ยวฉันเมมเบอร์นายไว้แล้วกันนะ เออแล้วนี่มีธุระอีกปะ
ไม่มีโทรมาบอกแค่นี้แหละเออแต่ว่าตอนนี้เธออยู่ไหนอ่ะ
อ๋อเออ อ๋อเราอยู่บ้านพิมพ์อะ
อ๋อเออบ้านสวยๆที่เธอชอบบอกใช่ไหมล่ะไปถ่ายคลิปใช่ไหม
อ๋อ อ๋อใช่ใช่ใช่
ที่หลังชวนเข้ามาบ้างดิ
เออเอองั้นเดี๋ยวขอถามพิมพ์ก่อนแล้วกันนะ
เออเออไม่กวนแล้วบ๊ายบาย
เออ อ่ะอ่ะบ๊ายบายจ้าจ้า
หึแล้วตกลงใครโทรมาปู
เอ้าก็มาที่เรียนพิเศษฉันไง
หึ บาสไหนอ่ะ
นี่พิมพ์ฉันก็เคยเล่าให้เธอฟังบ่อยๆไงเขานิสัยดีจะตาย
เหรอเออแล้วไหนพูดถึงบ้านฉันบ้านฉันคืออะไรอีบรเขาจะมาปล้นบ้านฉันอะ
ไม่ใช่ฉันก็น่าจะเคยเอารูปบ้านเธอให้เขาดูอ่ะเขาน่าจะรู้ว่าฉันมาถ่ายคลิปบ้านเธอมั้ง
อืมโอเคโอเค
อืม
อืม
เธอขี้ลืม
อ่ะ
อืม
น่าสงสัยอืมระวังตัวไว้แล้วกันปู
โหพิมพ์เธอยังไม่น่าสงสัยอีกเหรอเนี่ยบาร์เพื่อนฉันเขาก็ไม่ได้มาขอยืมเงินอะไรเลยอ่ะโหเธอนี่จริงๆเลยนะ
เออเออระวังไว้แล้วกันนะปูฉันเตือนแล้วนะสังคมสมัยเนี้ยมันน่ากลัวไว้ใจไม่ได้
A few moments later.
เย้ฉันชนะ
โอ้แพ้อีกแล้วว่ะ
อืมเฮ้ยนี่ก็เที่ยงแล้วนะปูกินอะไรกันดีอ่ะ
เออเอออะไรก็ได้อ่ะฉันอ่ะ
อืมเธอจะให้ฉันเลี้ยงอีกแล้วใช่ไหม
ใช่แล้ว
เฮ้ยอ่างั้นเอาบอนชอนแล้วกันนะง่ายดี
ได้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 
เอาเหมือนเดิมนะแบบไก่ไม่มีกระดูกนะ
เออเฮ้ยพิมพ์เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จะเศร้า
มาทำไมอีกแล้วอ่ะ
หืม พวกเราสนิทกันขนาดนั้นเลยเหรอเธอก็ไม่ได้พูดถึงบ่อยขนาดนั้นนี่
ก็ไม่ เออฉันก็ไม่ได้สนิทขนาดนั้นนะเดี๋ยวนะรับดูรับดูฮัลโหลบาส
เออฮัลโหลปู เออคือว่า เรามีเรื่องเดือดร้อนอ่ะด่วนด้วย เออคือ เขาอ่ะมาซื้อ iPad อ่ะแต่แต่ตอนเนี้ยมันมีโปรอยู่อ่ะ แต่แต่ตอนนี้เขาไม่มีตังค์อ่ะมันมีโปรอยู่อ่ะนาทีทองอ่ะคือมัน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 ต้องรีบจ่ายภายในครึ่งชั่วโมงอ่ะ เออคือ เธอ เธอเราขอยืมตังค์เธอก่อนได้ไหมอ่ะ เออเดี๋ยวเราส่งเลขที่บัญชีไปใน message ให้เออแล้วเดี๋ยวพอติดต่อแม่ได้แล้วเดี๋ยวเขาโอนเงินคืนให้ได้ไหม
ฮะเอ้า เราไม่มีเงิน แล้วทำไมมายืมฉันน่ะ แล้วทำไมนายไม่ยืมพ่อนายหรือญาติพี่น้องนายอะไรก็ได้อ่ะ
เออ เออก็ก็อย่างที่บอกอะตอนนี้แม่เขาติดต่อไม่ได้อะน่าจะมีประชุมอยู่อะเออตอนนี้ เออพ่อเขาไปต่างประเทศอยู่ใช่ใช่พ่อพ่อเขาไปต่างประเทศอยู่แล้วก็เออเขาเออปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอาเออ เออเข้าเข้าโรงพยาบาลหมดเลยเออคือตอนนี้เธอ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 โอนมาก่อนได้ไหมอะคือมันด่วนจริงๆอะนะนะนะ
<coughs> เดี๋ยวค่ะเพื่อนบ้านแป๊บนึงนะคะขอคิดดูก่อนค่ะนี่ปู ดูก็รู้ว่าเป็นมิจฉาชีพอะไรเรื่องอะไรเนี่ยฉันได้ยินนะมีคุยยืมเงินยืมเงินเลยด้วยเล่ามาให้ละเอียดเดี๋ยวนี้
อ๋อก็บาสเขาจะขอฉันยืมเงินไปซื้อ iPad อ่ะ
ฮะยืมเงินซื้อ iPad เธอบ้าหรือเปล่าเธอสนิทกับเขาขนาดนั้นเลยหรือไงฮะ
อืมก็ไม่ได้สนิทขนาดนั้นอ่ะ
เห็นไหมไม่ได้สนิทขนาดนั้นแต่เธอแต่เขาโทรมาขอยืมเงินเธอเนี่ยนะมันเป็นไปไม่ได้บ้าหรือเปล่า
เออแต่บาสเขาก็เป็นคนดีนะเขาเคยเลี้ยงข้าวฉันประจำเลยอ่ะ
เป็นคนดีบ้าอะไรเราเขาไม่ได้เป็นคนดีหรอกเขาโทรมาขอยืมเงินเพื่อนอย่างเงี้ยมีอย่างที่ไหนอะเราซื้อ iPad มันไม่ใช่ถูกๆนะเธอ
แต่แต่ก็ให้เขายืมไปเถอะก็มีแต่คนนะคิดแบบเธอนี่ไงเขาก็เลยแบบมายืมฉันเนี่ย
นี่เธอแอบชอบบาสใช่ไหม
บ้าเหรอ
ดูก็รู้ว่าเป็นมิจฉาชีพยังจะไปช่วยอีกแสดงว่าเธอแอบชอบบาส
ไม่ใช่พิมพ์ก็โหเธออะ
นี่เขาเป็นแค่เพื่อนที่เรียนพิเศษเขาก็ต้องมีเพื่อนสนิทหรือเพื่อนที่โรงเรียนที่สนิทกว่าเธอสิเขาก็ไปยืมเงินคนอื่นก็ได้ทำไมต้องโทรมาหาเธอด้วยฮะ
นี่พิมพ์เฮ้ยก็ฉันเคยบอกเธอไงที่ฉันเคยเล่าอ่ะบาสอะเขาก็เป็นคนดีเนี่ยตอนนั้นอ่ะพ่อเขานะเข้าโรงพยาบาลแล้วแม่เขาอ่ะก็ต้องไปเฝ้าพ่อเขาใช่ไหมเนี่ยบาสเขายังโทรให้แม่เขาอ่ะมารับฉันไปส่งที่โรงพยาบาลเลยโหเนี่ยเขามีพระคุณก็ต้องตอบแทนเขาไหมล่ะ ฮัลโหลบาส เออไม่มีอะไรอ่ะคือเธอจะใช้เงินเท่าไหร่อ่ะ
เออหมื่นนึงอะ
โอ้โห หมื่นหนึ่งเลยเหรอ
ใช่ ตอนนี้มันลดราคาเหลือแค่หมื่นเดียวเอง เออคือพอเธอโอนมาปุ๊บ เธอส่งเลขที่บัญชีมาเลยนะ เออพอแม่เขาประชุมเสร็จเดี๋ยวเขาให้แม่เขาโอนไปบัญชีเธอเลย
ไม่ไม่เอาไม่อุดเลยอุดเลยนี่ไม่ได้นี่บาสอย่ามาเป็นมิจฉาชีพใช่ไหมนี่ปูอยากให้เขายืมมันตั้งหมื่นนึงมันตั้งเยอะ
ฮัลโหลเออบาสคือ เออหมื่นนึงอ่ะมันก็เยอะอะนะ เออจริงๆแล้วฉันก็พอมีอยู่อะแหละเงินเก็บอะแต่อืมมันเยอะอะ
ฮะมันเยอะ
โอ้ยเราไม่โกงเธอหรอก เธอก็รู้จักบ้านเราแล้วอะเออถ้าเราโกงนะเธอเรียกตำรวจไปบุกบ้านเราเลย อืมเราไม่โกงหรอก เธอก็รู้จักบ้านเราแล้วใครจะไปกล้าโกงล่ะ
อ๋ออ๋อไม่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 ฉันไม่ได้ว่าบาสโกงนะแต่เอออืมเอองั้นส่งเลขที่บัญชีมาก็ได้งั้นเดี๋ยวฉันโอนให้นะ
Yes
ปูนี่เธอจะโอนจริงเหรอ
โอ้ยพิมพ์บาสอะเขาไม่โกงหรอกเนี่ยถ้าเกิดเขาโกงจริงนะเดี๋ยวฉันน่ะพาเธอไปบุกบ้านเขาเลยฉันน่ะรู้จักพ่อแม่เขาฉันหมาเขาฉันรู้จักเลย
นี่ปู เมื่อก่อนบาสเขาอาจจะเป็นคนดีก็จริงแต่เดี๋ยวนี้เขาอาจจะเปลี่ยนไปแล้วก็ได้เขาอาจจะเป็นแบบคนชั่วร้ายแล้วก็หลอกเอาเงินเธอไปไม่คืนอย่างเงี้ยทำไงล่ะ
พิมพ์ไม่หรอกเนี่ยก็เป็นเพื่อนกันอะแล้วถ้าอย่างฉันน่ะเดือดร้อนมาขอยืมเธอหมื่นหนึ่งอะเธอจะไม่ให้ฉันหรอ
ไม่ ไม่ปฏิเสธอยู่แล้วเพื่อนกัน โอ้ยใครจะไปให้หมื่นนึง เออ ให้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 
เฮ้ย เงินเข้าแล้ว รีบไปซื้อ item ดีกว่า
เฮ้ย เย้
โอ้ขี้โกงอ่ะ
อะไร
โอ้
อ้าวสวัสดีปูปูมาแล้วเหรอ
อ๋อสวัสดีปู
วายที่สูนะตีไข่แตกสักทีนะเจ๊
โอ้เจ๊เอาปูมาเล่นกันไหม
ปูมาเล่นด้วยกันไหม ปูเป็นไรอ่ะ ปูนี่เธอเป็นอะไรเนี่ยทำไมนั่งนิ่งไม่เล่นเลยอ่ะ
ก็เมื่ออาทิตย์ก่อนนะที่บาสยืมเงินไปอะ
ยังไม่คืนใช่ไหมยังไม่คืนใช่ไหมนั่นไงนั่นไง
เธอรู้ได้ไงอ่ะ
เออเออถ้าพวกเธอไม่เล่นฉันเล่นเองเออ
เอ้า
เอออืมอืม
เอ้ยนี่มันตาฉัน
เขาเขา เออเขาเขาเขาเล่นคนเดียวเองก็พวกเธอไม่เล่นกันล่ะ
โอ้ยนี่ตี้นายยังจะมัวแต่เล่นอีกเหรอมาฟังปัญหาปูก่อนดิเพื่อนกำลังเดือดร้อนอยู่นะ
เออเออเออเขา เขาเขาไม่ฟังเขาจะเล่นเขาจะเล่น
เอ้ย นี่ตี้ฟังปัญหาปูก่อนเพื่อนกำลังเดือดร้อนอยู่นะนี่ปูเขาอะโดนเพื่อนที่ชื่อบาสอะยืมเงินไป แล้วก็ไม่ยอมคืนตังค์สักทีเนี่ยนานแล้วนะ
เออเหรอแต่แต่แต่ แต่ว่า บ้านไหนอ่ะ
เห็นไหมบาสไหนฉันก็ยังไม่รู้จักนายก็ไม่รู้จักใช่ไหมตี้ปูเขาบอกเป็นเพื่อนที่เรียนพิเศษที่เรียนด้วยกันเคยเล่าให้ฟังบ่อยๆแต่ฉันจำไม่เห็นจะได้เลย
อ๋อใช่
ปูฉันรู้ว่าเธอเป็นโรคขี้เกรงใจใช่ไหมเธอต้องกล้าทวงโทรไปหาเขาเลย
คือฉันโทรไปแล้วอ่ะคือมันติดนะแต่เขาไม่รับสายอ่ะ
ติดแต่ไม่รับสาย แบบเนี้ยตั้งใจหนีชัวร์ๆหืมไอ้บาสอย่าให้รู้นะทำไมถึงทำแบบนี้เนี่ย นี่ปูไหนเธอบอกว่าถ้าบาสเนี่ยโกงอ่ะจะบุกไปถึงบ้านเลยไงไปยัง
พิมพ์ฉันก็พูดไปงั้นแหละฉันไม่กล้าไปหรอก
หืมบาสเนี่ยเลวมากเลยชั่วมากเลยจิตใจไร้คุณธรรมโกงกันไปได้ยังไงอย่าให้รู้นะอยู่ไหน โดนแน่
เออ
เป็นไรเนี่ย
เขาไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึงนะปวดฉี่
อ่ะอ่ะอ่ะ ปูที่เธอโทรไปหาบาสเนี่ยเธอใช้เครื่องเธอโทรใช่ไหม
ใช่
ฉันว่าที่บาสไม่รับอะเพราะเขารู้ไงว่าเป็นเบอร์เธออะเขาตั้งใจจะหนีเธองั้นลองโทรเครื่องฉันโทรเครื่องฉันมาเอาเบอร์มาเอาเบอร์มาไหนเขาดูดิ
เบอร์เนี้ยเบอร์เนี้ย
โอเคโอเค เดี๋ยวฉันจัดการเอง
โอ้ยพิมพ์เนี่ยด่าแรงจริงๆเลยต้องหนีมานั่งเล่นเกมในห้องน้ำเนี่ยเฮ้ย ใครโทรมาเนี่ย เฮ้ย เบอร์คุ้นๆอืม นี่เบอร์พิมพ์นี่นา วาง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  โอ้ย
หึ
ฮะว่าไงอ่ะ
เขาตัดสายทิ้งอ่ะ
อ้าว
ฉันว่ามันแปลกๆนะปู
แปลกไงอ่ะ
ก็ เขาอะไม่รู้จักฉันไม่ได้เมมเบอร์ฉันไว้แต่ทำไมฉันโทรไปแล้วเขาต้องตัดสายทิ้งด้วยคือมันติดแล้วเขาตัดสายทิ้งเหมือนเขาตั้งใจหนีแต่เขาจะหนีฉันทำไมฉันว่ามันแปลกๆนะปู
เออ ไม่แปลกมั้งพิมพ์เขาคงแบบว่าหนีทุกคนเลยอ่ะแบบเจ้าหนี้ทุกคนอ่ะอะไรเงี้ย
อืมฉันว่าไม่น่าใช่นะ มันมันแปลกจริงๆนะปูคนส่วนใหญ่มิจฉาชีพอย่างนี้ใช่ไหมเวลาเขาหลอกเสร็จปุ๊บเขาจะต้องเปลี่ยนเบอร์หรือไม่ก็แบบถอดซิมทิ้งเปลี่ยนซิมหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่เนี้ยมันยังโทรติดอยู่เลยอ่ะฉันมันแปลกๆอ่ะเหมือนว่าเขาอ่ะจะจงใจหนีฉันเลยอ่ะ หรือว่าเขาจะรู้จักเบอร์ฉัน ฮึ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 
พิมพ์โทรศัพท์ใครอ่ะ
ฉันกลับมาแล้วปูโทรศัพท์อีป้อมอ่ะฉันไปยืมมา
เอามาทำไม
รอแป๊บนึงเดี๋ยวฉันจัดการเอง
ใครโทรมาอีกเนี่ย พิมพ์ป่ะเนี่ย ว้า เอ้าไม่ใช่พิมพ์ แล้วนี่เบอร์ใครเนี่ย เออสวัสดีครับ
รับแล้ว
สวัสดีค่ะดิฉันโทรมาจากศูนย์การค้าห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลเอิร์ธนะคะคุณเป็นผู้โชคดีที่เราสุ่มเบอร์โทรศัพท์มาคุณจะได้รับเงินรางวัลมูลค่า ห้าหมื่น บาท
ฮะ ห้าหมื่นเออใช่ใช่เพิ่งไปช็อปมาเพิ่งมือสองวันก่อนเออแล้ว แล้วคือต้องไปรับรางวัลยังยังไงเหรอครับ
ติดกลับแล้วอ่าก่อนอื่นนะคะคุณคุณผู้ชายเนี่ยต้องเอ่อยืนยันตัวตนยืนยันตัวตนด้วยการแจ้งชื่อนามสกุลจริงแล้วก็เลขบัตรประชาชนมาก่อนค่ะ
อ๋อได้ครับได้ครับเออผมนายอินทัศน์มั่นคงเออเลขที่บัตรประชาชนหนึ่งหนึ่ง
ได้เลยค่ะคุณนินทัชมั่นคง
เฮ้ยพิมพ์ทำไมชื่อเขาเห มือนปาร์ตี้เลยอ่ะ
ไม่ได้ชื่อมันปาร์ตี้ นี่แหละคือปาร์ตี้เลย ขอกรุณาทราบชื่อเล่นชื่อจริงนามสกุลของคุณลูกค้าใหม่นะคะ พูดทวนประมาณสองสามรอบค่ะ อ่ะขอกรุณาทราบนะคะ
อ๋อ พูดอีกครั้งเหรอครับเออได้ครับเออผมนายอินทัศน์มั่นคงครับ
อ่ะขอโทษนะคะคุณลูกค้ากรุณาพูดใหม่ดังๆได้ไหมคะอินอะไรนะคะพอดีสัญญาณไม่ค่อยดีอะค่ะพูดดังๆได้ไหมคะ
ได้ครับผมนายอินทัศน์มั่นคงครับ
ชัดเลย คุณอินทัศน์คะกรุณาเดินออกมาหน้าเลยค่ะพอดีว่าฉันรออยู่ข้างหน้าแล้วอะค่ะเดินออกมารับรางวัลได้เลยค่ะ
ฮะเออ ออกออกไปหน้าไหนครับ
ข้างหน้านี่แหละค่ะข้างหน้าค่ะ
เอ่อ หน้าหน้าไหนเหรอครับ
หน้าห้องน้ำนะคะออกมาแล้วค่ะ
ฮะ รู้ได้ไงเนี่ย
ออกมาเร็ว
หน้าห้องน้ำ เฮ้ยเอ่อ พวกเธอสองคนอยู่ทำอะไรอ่ะมาทำไมอ่ะ
ก็มามอบโชคให้นายไง ปาร์ตี้
A few moments later.
ติ นายถึงขั้นหลอกเป็นบาสเพื่อมาหลอกยืมเงินเพื่อนตัวเองเลยเหรอ
อืมก็ก็มันจำเป็นน่ะ
นี่ปาร์ตี้มันจำเป็นยังไงไหนเล่าดิ
เออเขาต้องเอาไปซื้อ item อ่ะ
จำเป็นยังไงอ่ะ
นี่นายหลอกเอาเงินปูไปซื้อ item เนี่ยนะตั้งหมื่นหนึ่งเนี่ยนะนายบ้าหรือเปล่า
เออ
ก็ก็ก็ครับมีอ่ะเขาก็ต้องมีอ่ะ
โอ
โอ้
้
ย
ยปาร์ตี้
เออแล้วนี่มาร์ตี้นายรู้ข้อมูลเกี่ยวกับบาสได้ไงอ่ะ
ก็ เห็นเธอเคยเอามาเล่าไง
โหปาร์ตี้นี่นายฉลาดเกินไปแล้วนะฉลาดในทางที่ไม่ดีอ่ะนายโอ้โหจำเรื่องของบาสที่ปูเคยเล่าแล้วก็มาแต่งปลอมว่าตัวเองเป็นบาสแล้วมาหลอกเอาเงินเพื่อนอือหือตี้นายเกินไปแล้วนะเนี่ยเออปูแล้วเงินหนึ่งหมื่นบาทของเธออะยังไงอะ
อ๋อป้าหลินน่ะจ่ายให้แล้ว
โอ้ เขาเคยไปฟ้องแม่ฉันโอ้ฉันตายแน
สมน้ำหน้าปาร์ตี้อย่ามาหลอกเพื่อนฉันอีกนะ
่